อาคารเราของเดิมเนี่ยมันมีเอกลักษณ์อยู่แล้ว
มีคุณค่า
มันเป็นโรงกลึงแบบนี้ที่เห็นอยู่ แล้วก็เรารื้อสร้างใหม่ก็ไม่มีทางกลับมาเหมือนแบบนี้เสาทุกต้นอยู่ที่เดิมหมด มันมี option หนึ่งที่เราพยายามแบบทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นของใหม่มาเสียบอยู่ในของเก่า ในที่สุดแล้วเราไม่ชอบมันนะมันกลายเป็นบ้านที่มันไม่ใช่บ้านเดิมของเรา
Open Space แต่ว่าใช้เฟอร์นิเจอร์เป็นการกำหนดฟังก์ชันของมันถูกป่ะ
ใช่เลย ใช่เลย เปลี่ยนตรงนี้เป็นพื้นตะแกรงเหล็กฉีกแล้วข้างบนนี้ก็เป็น
เพื่อให้แสงธรรมชาติทะลุลงมาได้เป็น indirect light
เรื่องวัสดุทั้งหมดเป็นของพาเลตแบบธรรมชาติ พื้นก็เป็นอิฐมันก็จะเข้ากับพวกเสาพวกไม้อะไรที่มันมีอยู่เดิม
ไม่ลืมที่จะเอาพื้นที่สีเขียวมาอยู่ในอาคารด้วย แต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนเลย เพราะว่าตั้งแต่หน้าอาคารที่เราทำเป็นซี่อากาศมันเข้ามาแล้วไหลเวียนขึ้นไปข้างบนถูกป่ะ
ใช่ ใช่ใช่มันโอเพน
ที่มาของอาคารนี้เป็นยังไงวะ
เป็นบ้านของครอบครัวเมื่อก่อนทำโรงกลึงกันชื่ออุหลียุ่นเชียง
อุหลียุ่นเชียง
ใช่ทำโรงกลึง
สมัยก่อนตลาดน้อยตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโซนพวกเกี่ยวกับขายพวกอะไรอะซักเหล็กเลยเหรอ
เชียงกง
เชียงกง
ใช่ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
แต่มันเริ่มมีคนมารีโนเวททำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารมากขึ้นใช่ป่ะ
ถนนข้างหน้า อ่า ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทำไมเป็นสถาปนิกอยู่ดีๆถึงอยากจะกลับมาพัฒนาที่บ้านของตัวเองแบบเนี้ย
ก็อยากทำอยู่แล้วเพราะว่าบ้านก็อายุเยอะแล้วแล้วก็เราอยาก renovate ใหญ่ครั้งหนึ่งให้ภาพรวมมันดูเรียบร้อยของเดิมเนี่ยมันจะแบบบ้านมันก็ทรุดไปทรุดมาหลังคาเริ่มรั่วอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะ renovate ใหญ่ทีหนึ่งทีนี้ฟังก์ชันมันก็คล้ายๆ regeneration เปลี่ยนไปตามกาลเวลาคือโรงกลึงตอนนั้นเลิกไปก็เลิกกิจการเราก็ค่อยๆทยอย renovate มาปรับฟังก์ชันไปเรื่อยอย่างชั้นบนนี่ก็เป็นออฟฟิศผมเองออฟฟิศ Physicalist เป็นบริษัทออกแบบสถาปัตยกรรมและ interior
กาดก็คือเป็นบริษัทสถาปนิก
ใช่ครับ
เราเรียนสวนกุหลาบด้วยกันแล้วก็เรียนสถาปัตย์เหมือนกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะ renovate มากกว่าที่การรื้อแล้วสร้างใหม่เลยที่ตอบโจทย์ฟังก์ชันของตัวเอง
อาคารเราของเดิมเนี่ยเรามองว่ามันมีเอกลักษณ์อยู่แล้วมันเป็นโรงกลึงแบบนี้ที่เห็นอยู่แล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็นบ้านเราเองเดิมซึ่งมันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่มันพัฒนามาตามกาลเวลาเรารื้อสร้างใหม่ก็ไม่มีทางกลับมาเหมือนแบบนี้
มีคุณค่า อันนี้เป็นเพราะว่ากาดเองไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วเขาพูดถึงเรื่องการปรับปรุงฟื้นฟูทรงคุณค่าพวกนี้ป่ะ
ก็มีส่วนนะแต่ว่าโดย concept อะคือเราไม่ได้อยากได้บ้านใหม่เอาอย่างนี้แล้วกันเราอยากได้บ้านหลังเดิมนี่แหละ
มันจะมีเลเวลของการ renovate
อ่า
แบบใช้แค่โครงสร้างเดิม renovate แบบคงแบบเดิมไว้
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
เลเวลมันอยู่ที่ตรงไหนในการเลือกรูปแบบการ renovate
อืมอืม เริ่มต้นเลยคือเสาทุกต้นนี่อยู่ที่เดิมหมด แล้วก็เราทำฐานรากกับโครงสร้างขึ้นไปใหม่ตรงที่มันเป็นคสล
หมายถึงว่าตรงนี้นะ
แต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นพื้นเป็นดินเลยตรงนี้เป็นโรงกลึงเรา ใช้แบบเทคโนโลยีพื้นถิ่นเลยคือแบบว่า
ดีดเนาะ
ดีดบ้านอะ
อ๋อเหรอ
ดีดบ้านใช่ใช่ใช่
ไอ้ที่เขาต้องนับพร้อมกันแล้วก็ยกอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เลยใช่เลยใช่เลยเหมือนเทคโนโลยีดีดบ้านเนี่ยเขาก็จะเอาสามขามาค้ำไว้
เออ
ค้ำไว้เสร็จก็ยกให้มันได้ระดับแล้วก็ตัดเสาทำฐานรากใหม่แต่ว่า
แล้วก็ไปวางอยู่บนฐานรากเดิมตรงนี้
วางอยู่บนที่เดิมเสามันอยู่ที่เดิมใช่ใช่
แสดงว่าคานที่เราเห็นพวกนี้นี่คือคานใหม่หมดเลย
คือชั้นล่างเนี่ยเราไม่ได้ทำโครงสร้างพื้นอะไรที่เห็นนี่มันเป็นแค่คอนกรีตที่เป็น finishing เฉยๆนะเราไม่ได้ทำคานอะไรจริงจังใช่ครับของชั้นล่าง
อ๋อเหรอ ถ้าพูดภาพรวมของอาคารนี้มันมีฟังก์ชันอะไรอยู่ในนี้บ้าง
ก็ข้างบนนี้นะครับเป็นออฟฟิศผมเอง
อันนี้ข้างบนก็คือเป็นออฟฟิศสถาปนิก
ข้างบนที่เป็นห้องกระจกที่เห็นเป็น
อ๋อ
ออฟฟิศสถาปนิกและ interior แล้วก็ฝั่งด้านขวาทั้งหมดเลยนะฮะเป็นบ้าน
โอเค ซึ่งยังอยู่
เรา ใช่บ้านครอบครัวเราตลอดมา
ก็คือตรงนี้ก็คือเป็นบ้าน
เป็นบ้านตลอดมาครับผม
กี่สิบปีละที่อยู่ตรงนี้
หลักฐานที่เจอเก่าสุดคือ1927นะก็คืออีก 3 ปีร้อยใช่อีก3ปีร้อย
เกือบ 100 แล้วอะ โอ
ครับ
้
เราเกิดไม่ทันเราก็ไม่รู้จริงๆแต่ว่าเอกสารที่เป็นเอกสารที่เราเจอคือ192แล้วก็ข้างล่างเนี่ยคือโซนนี้ก็จะเป็น Vanich house ครับ
เขาเรียกว่าอะไรร้านกาแฟก็ไม่เชิง
คือเรากับปุ้ยอ่ะมองว่า Product ของเราตรงนี้มันคือ Space อเนกประสงค์อันหนึ่งมันก็คือใต้ถุนบ้านเราเดิมตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นโซนเก็บเครื่องมือช่างกับออฟฟิศของโรงกลึงพวกบรรพบุรุษเราก็นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศฝั่งเนี้ยนี่ไอ้ใต้เนี้ยก็เราก็มองว่ามันมี potential ที่จะทำ space อันหนึ่งขึ้นมามี F&B มี select shop แล้วก็ space นี้มันสามารถ turn ไปทำอย่างอื่นได้ทำมี workshop มีจัดตลาดนัดมีอะไรต่างๆที่ก็เพิ่งจัดไป
มันเหมือนเพิ่งจัดไปที่มีนักดนตรีมาเล่นด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ก็นุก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 ใช่ครับใช่ครับ
เอาเรียกว่าอันนี้ก็เป็น multi purpose space
อารมณ์นั้นเดี๋ยว Bangkok Design Week จะมี Weekend Garden ของรุ่นน้อง
อ๋อเหรอ
ครับเป็นที่เขาเป็น Pop Up Garden ไปตามที่ต่างๆก็ collaborate กันแล้วเขาจะจัดบริเวณตรงนี้เป็นสวนคาเฟ่
จากการเป็นสถาปนิกที่ service คนอื่นผ่านงานออกแบบต้องมานั่งขาย product ขนม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มันต้องเรียนรู้อะไรใหม่ป่ะ
คือตัวผมไม่ได้ทำหรอกแฟนเป็นคนทำ
โอเค
ผมดูแล physicalist
แต่แฟนก็เป็นสถาปนิกด้วย
แฟนก็เป็นสถาปนิกแฟนผมก็จะออกแบบตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็จัดการเรื่องของ F&B เรื่องของ shop ต่างๆจริงๆมันเป็นคนละอาชีพกันใช้คำนี้ก็ได้แต่ว่าในทุกๆอย่างมันก็มีมิติเชิงดีไซน์ของมันอยู่การจัดวางเรื่องพื้นที่การเอาเฟอร์นิเจอร์มาวางใหม่การจัดของอะไรต่างๆในร้านเงี้ยครับมันก็เป็น response กับฟังก์ชันที่มันเกิดขึ้นใหม่
พาไปดูได้ไหมว่าเราออกแบบโดยคำนึงถึงบริบทตลาดน้อยยังไงอะ
ได้ครับ
ป่ะ
ได้ครับ
ตั้งแต่การ treat facade เลยไหมว่าทำไมถึงต้องคงรูปแบบอย่างนี้ไว้
คืออย่างที่เราบอกว่าเราไม่ได้อยากได้ของใหม่นะคือตอนที่ออกแบบมันมี option ที่แบบพยายามทำซุ้มทำอะไรยื่นๆออกมาให้มันดูเป็นบ้านใหม่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากได้อย่างนั้นนะถ้าพูดว่ามัน response กับบริบทยังไงเราว่ามันคือการคงรูปไอ้บ้านหลังเดิมเนี้ยเอาไว้
สมัยนี้เรา
ที่ ฮะ
เติบโตกับการเป็นบ้านมีรั้วแต่จริงๆสมัยก่อนบ้านเราไม่มีรั้วนะ
ไม่มีรั้วอันนี้ภาษาเนี่ยคือรั้วเลย
ใช่ป่ะเราเปิดหน้าต่างออกมาก็เป็นแบบนี้เลย
ใช่ใช่แต่เราว่ามันอยู่ที่ย่านด้วยอย่างย่านตลาดน้อยเนี่ยมันก็หน้าบ้านออกมาเจอกันนี่แหละมันไม่น้อยมากที่จะมีบ้านที่มีรั้วอย่างของเราก็
เออ โอเคครับ
facade เนี่ยคือ facade เดิมเลยแล้วก็ตอนที่ทำโครงสร้างใหม่ไม้ที่มันอยู่ตรงฐานอาคารมันก็ผุพังไปตามกาลเวลาเราก็เลยตีกลับไปใหม่เป็นระแนงตรงท่อนที่เป็นระแนงข้างล่างเนี่ยคือของใหม่นะมันก็ช่วยในเรื่องการระบายอากาศที่ดีขึ้นมากๆแล้วก็
เออไอ้เพลท อ๋อเพราะว่าอันนี้เราเป็น
ช่วยในช่วง visibility
มันเป็นซี่อะเนาะ
ที่เห็นเข้าไปข้างในใช่ครับอันนี้คือตีขึ้นมาใหม่แต่อันนี้คือของเดิมเลยมีแบบ
อ๋อ เพราะว่าเราเลือกที่จะทำร้านที่เป็น Open Air ฉะนั้นเรื่อง ventilation ก็ยังต้องจำเป็น
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันจะมี detail ที่สำคัญมากเลยคือหลังคาเรามันพังหมดแล้วตอนที่เริ่ม renovate
เออ
เราก็มุงหลังคาใหม่สมัยก่อนเนี่ยหลังคามันก็เป็นหลังคาสังกะสี
อืม
ถ้าอยากได้แสงลงมาคือต้องแบบชักลอกในโรงงานเหมือนในหนังที่แบบเปิดมาต้องมีแสงลงมาแล้วเห็นฝุ่นๆนึกออกปะ
อ๋อหมายถึงว่ามันปรับได้
เมื่อก่อนนะ
อ๋อเหรอ
เมื่อก่อนชักลอกเนี่ยแล้วก็มีแสงลงมาเป็นลำอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราทำหลังคาใหม่ด้วยวัสดุปัจจุบันมันมีวัสดุแบบ metal sheet แผ่นขุ่นเราก็พยายามที่จะทำให้ไอ้โรงกลึงเดิมที่มันเคยแบบมืดๆดำๆอย่างเงี้ยพยายาม
เออ
open เปลี่ยนหลังคาตรงที่เป็นตรงไหนเป็นหลังคาใสได้คือเป็นหลังคาใสให้หมดตอนนี้พอหลังคาเป็นหลังคาใสแบบมันก็สว่าง bright ขึ้นมาแล้วก็มีตรงนี้ที่คล้ายๆกับเราเซตผนังห้องออฟฟิศเนี่ยเข้าไปเมตรหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นพื้นตะแกรงเหล็กฉีกแล้วข้างบนนี้ก็เป็น
อ๋อเออว่ะ เพื่อให้แสงธรรมชาติทะลุลงมาได้เป็น indirect light
ใช่เลยก็คือตรงนี้แต่ก่อนจะมืดๆเป็นที่แบบช่างทำงานกันมืดๆตอนนี้มันก็จะแบบสว่างสบายไปตลอดแนวเลยทั้งโซนบ้านทั้งโซนลาน
ซึ่งแสดงว่าโซนออฟฟิศข้างบนเนี่ยมันก็ยังได้ความทั้ง privacy แล้วก็เป็น indoor
ใช่เลยออฟฟิศเนี่ยมันเหมือนกับกล่องกระจกอันหนึ่งที่มัน insert เข้าไปในโครงสร้างเดิมเหมือนเราเอากระจกแบบเสียบฟึบเข้าไปในโครงเดิมแล้วก็คนที่ทำงานข้างในอ่ะแล้วมองออกมาก็จะเห็น facade ก็คือ
ซึ่งต้องออกแบบโครงสร้างไว้รับน้ำหนักตรงนี้ด้วยไหมเสริมป่ะ
ได้ privacy จริงๆพวกนี้มันเป็นของเบาๆหมดเลยมันไม่มีปูนไม่มีอะไรเลยคือโครงของตัวหน้าต่างก็จะเป็นโครงเหล็กเบาๆเฉยๆทั้งหมด
แต่เหมือนพยายามต้องมีโครงสร้างเหล็กไว้ยึดบ้างถูกป่ะ
อันนี้ก็กวนๆเฉยๆนะ
เอาไม่ได้รับจริงๆเหรอ
คือไม่ได้ถึงกับแบบตั้งใจอะแต่ว่ามันมีไอ้เสาเดิมอันนี้อยู่เสาอันนี้มันเป็นเสาแบบทรงลีลีนะครับ
เออ อ๋อจริงเหรอนี่มันคือเสาเก่า
ที่แต่ก่อนมันนอนอยู่กับพื้นนะเราเดาเองว่าเมื่อก่อนเขาคงใช้แบบขนเครื่องจักรขนาดใหญ่เหมือนตีนตะขาบอย่างเงี้ย
เออเออ
ในโรงกลึงคุณปุ้ยเขาเลยเอามาใส่เฮดพวกนี้แล้วก็ช่วยค้ำเอาไว้กลายเป็นเหมือนกับองค์ประกอบที่โชว์แล้วก็
เก่าเจอใหม่
นี้ไปในตัวใช่เคาน์เตอร์ก็กวนๆนิดนึงแบบทำคอนกรีตแบบคอนกรีตหล่อทั้งหมดเลยง่ายๆแต่ว่ามีแบบ
แต่ก็ตั้งใจว่าไม่ให้
ใส่น้ำเยอะใส่น้ำน้อย <laughs> ใช่
ช่วงนี้ไม่ให้มันไอ้นี่
ให้มันมี texture ขึ้นมาแล้วก็ตรงที่เห็นเป็นผนังไม้เนี่ยครับแต่ก่อนข้างหลังเนี่ยเป็นออฟฟิศที่บรรพบุรุษผมนั่งทำงานก็เป็นส่วน private ที่เมื่อก่อนคนมาติดต่อโรงกลึงก็เข้าประตูเนี้ยแล้วก็มาหาบรรพบุรุษผมในห้องนี้ตอนนี้ก็รื้อออกกันใหม่เป็นข้างในนี้เป็นห้องครัว
เรามีวิธีการออกแบบวัสดุยังไงที่ทำให้ของใหม่กับของเก่ามันสอดประสานไปด้วยกัน
คือผมว่าอย่างแรกเลยคือเราเลือกวัสดุทั้งหมดเป็นของ palette แบบธรรมชาติเหมือนวัสดุที่มันไม่ใช่แบบว่า เอาสีมาทาเยอะๆ หรือว่าเป็นวัสดุที่มันเหมือนกับ dip ไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะอันนี้เคาน์เตอร์ก็เป็นปูนเป็นคอนกรีตพื้นก็เป็นอิฐมันก็จะเข้ากับพวกเสาพวกไม้อะไรที่มันมีอยู่เดิม อย่างที่บอกต่อว่ามันมี option หนึ่งที่เราพยายามแบบทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นของใหม่มาเสียบอยู่ในของเก่า ในที่สุดแล้วเราไม่ชอบมันนั้น
แสดงว่าตอนออกแบบมันมี scheme หนึ่งที่พยายามทำ
ใช่ใช่พยายามทำแล้วรู้สึกว่าแบบมันกลายเป็นบ้านที่มันไม่ใช่บ้านเดิมของเรา เราอยาก keep ไว้ให้มันเป็นบ้านเดิมให้มากที่สุด ซึ่งมันมีสปิริตของมันเองอยู่แล้วมันมีความสวยของมันเองอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำก็คือทำให้มันยืนขึ้นมาให้มันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กำหนดวัสดุแล้วก็พื้นที่ไปตามฟังก์ชัน
พอเข้ามาปุ๊บนี่ทางเข้าเข้ามาปุ๊บคาเฟ่จะอยู่ฝั่งนี้เลยเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์อยู่ฝั่งนี้เลยใช่ออเดอร์ตรงนี้แล้วก็ไปนั่งได้ตามสบายเลยพวกเฟอร์นิเจอร์นี่ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ในโรงกลึงเกือบทั้งหมด
อ๋อนี่คือเฟอร์นิเจอร์เก่า
ใช่เฟอร์นิเจอร์อย่างโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะช่างอย่างเงี้ยครับโต๊ะกลมๆนี่ก็เป็นโต๊ะกินข้าวช่างเดิมที่มันอยู่ที่นี่อยู่แล้วไม่เคยถูกย้ายไปไหน เอามาตั้งใหม่ให้มันเป็นฟังก์ชันใหม่
ก็คือออกแบบจริงๆมันเหมือนเป็น Open Space แต่ว่าใช้เฟอร์นิเจอร์เป็นการกำหนดฟังก์ชันของมันถูกป่ะ
ใช่เลย ใช่เลย แล้วมันก็ flexible พอมันอยากจะปรับไปมุมนี้เป็นอย่างนั้นมุมนั้นเป็นอย่างโน้นอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เลย
เมื่อวันที่เรามีกิจกรรมเราก็ move ออกย้ายออกได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง คือเราคิดว่าเรา renovate อยู่บนพื้นฐานของการ keep spirit ของ space เดิมเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เราไม่ได้อยากให้มันกลายเป็นแบบอาคารใหม่ หรือว่าอาคารที่มันมีคอนเซปต์อะไรหวือหวา แล้วก็ทำอะไรที่มัน belong หรือว่าเคารพกับไอ้ของที่มันมีอยู่เดิมมากๆคือเข้ามาแล้วมันก็รู้สึกว่าเออไม่มีอะไรรู้สึกเคอะเขินทั้งที่จริงๆมันก็ถูก operate ไปเยอะมากนะในเชิง space ถูกแบบมีวัสดุใหม่มีอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างมันดูเป็นเนื้อเดียวกัน
ซึ่งไม้ที่เราเอามาใช้ renovate ก็เป็นไม้เก่าที่เราไปถอดจากบางส่วนออกมาป่ะ
ใช่เลยใช่เลย ก็คือของที่บ้านทั้งหมดนี่แหละ
ในมุมธุรกิจพอเรา renovate ออกมาเป็นพื้นที่ที่เป็น commercial เราก็คาดหวังในมุมของรายได้ถูกป่ะ
อ่ะแน่นอน
ออกแบบยังไงเรื่อง commercial พวกนี้
คือธุรกิจถูกแบ่งเป็น2ส่วนของที่ร้านนะส่วนแรกก็คือ F&B ใช่ไหมครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ shop ที่เรามีเพื่อนๆในวงการดีไซน์ หรือว่าคู่ค้าที่รู้จักกันใหม่ หรือว่าแม้กระทั่งน้องบนออฟฟิศที่ทำของมาขายอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นอีก segment หนึ่ง
เหมือนเป็นอะไร consignment มาฝากขาย
ใช่ คล้ายๆกับแบ่งเปอร์เซ็นต์กันอะไรตามปกติ ถามว่ากรอบของ business เนี่ยมันถูกวางไว้หลวมๆ ประมาณนี้แหละ โดยตัวมันเองเนี่ยพอ space มันมีเนื้อมีตัวขึ้นมาหรือว่ามันมีcharacter บางอย่างที่มันชัดเจนนะผมก็คิดว่า draw ให้คนเข้ามา draw ให้คนเข้ามาอย่างน้อยมาใช้เวลาเดินดูของมาแบบนั่งเล่นๆอะไรอย่างงี้ได้ แล้วก็บรรยากาศพยายามให้มันแบบสบายๆไม่เกร็งมาก เหมือนคนมาเที่ยวบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความเป็นสถาปนิกจริงๆต้องบอกว่า Vanich House เหมือนเป็นสนามเด็กเล่นให้เราทดลองอะไรบางอย่างป่ะมันมีไอเดีย concept อะไรที่เราไม่สามารถใช้กับลูกค้าจริงได้แต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ
<laughs>
explore ทดลอง
ทำได้นะผมว่าอย่างหนึ่งที่ชัดเจนเลยคือแบบเรายอมให้มันไม่perfect ได้เพราะมันเป็นบ้านเราเอง แล้วก็เราคิดว่าความงามที่มันมีอยู่เดิมมันคือความงามในมิตินั้นอยู่แล้ว ความงามในมิติที่แบบมันไม่ได้โอ้โห craftsmanship มันเนียบสุดๆ แต่มันคือแบบการที่ business มันนำไปตอนที่เขาสร้างโรงกลึงก็แบบไม่ได้แบบโอ้โหมีอาคารที่มันแบบดู sophisticated มากๆ เรียบร้อยมากๆ detail ต่างๆ มันก็แบบเป็น detail แบบคล้ายๆกับช่างทำกันเอง แล้วมันก็เราก็ continue spirit นั้นมา
แต่ถ้ากลับไปดูงานของ
ที่มัน
Physicalist เนี่ยมันจะมีความ simple แต่ว่าก็จะมีความเนียบซ่อนอยู่ในตัวเองนิดนึง
ความพยายามจะทำรายละเอียดให้มันดี คิดว่าเป็นอย่างนั้นสิ่งที่ออฟฟิศพยายามทำก็คือตอบสนองต่อฟังก์ชัน แล้วก็ในเวลาเดียวกันคือจัดการเรื่ององค์ประกอบเรียบร้อย แล้วก็เซิร์ฟฟังก์ชันนั้นให้ดีที่สุด
นี่คือคนเข้ามาโคตรเยอะ
ประมาณนี้
ปกติเป็นอย่างนี้ทุกวันอะไรเสาร์อาทิตย์
<laughs> เสาร์อาทิตย์ครับ ช่วงนี้ช่วงเทศกาลก็คนเยอะหน่อย
ในมุมธุรกิจตั้งแต่เปิดมานี่กี่เดือนละ
6 เดือนละ เดือนนี้เดือนที่ 6 โอเคโอเค
ถือว่าเป็นไงได้ตามที่คิดไหม
ได้ตามที่คิดครับผม ส่วนใหญ่แฟนผมเป็นคนดูแลผมก็มาช่วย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 บ้าง
แต่ที่เห็นอย่างหนึ่งคือกาดไม่ลืมที่จะเอาพื้นที่สีเขียวมาอยู่ในอาคารด้วย
ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นคอร์ดอย่างนี้อยู่แล้ว ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยเนื่องจากบ้านมันเป็นบ้านเก่าอะทุกคนต้องลงมาใช้ห้องน้ำข้างล่างนะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำแล้วก็มีถังน้ำมันหนึ่งอยู่ แต่เป็น open space อย่างนี้อยู่แล้ว สะพานนี้ก็เป็นสะพานเดิม
อ๋อนี่สะพานเดิม
ใช่ครับของเดิมเลย อันนี้ก็เป็นเรือนนอน เมื่อก่อนก็จะมีหลาย ๆ ครอบครัวอยู่ด้วยกัน ตรงนี้พอเราไม่ได้ใช้ห้องน้ำแล้วเราทำห้องน้ำข้างบนได้แล้วก็พยายามเปิดตรงนี้ให้ใหญ่ ๆ แล้วก็ตรงนี้เรามองมันเป็นเหมือนกับ green axis ที่มันทำให้อาคารลักษณะที่เป็นโรงกลึง หรือว่าเป็นอาคารที่footprint มันค่อนข้างเต็มเนี่ยมันมี อากาศหายใจอะเหมือนกับมันมีช่องตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็หลังคาที่เป็นหลังคาใสอะก็คือมุงต่อยาวไปเป็น green axis ที่มันตัดอยู่ตลอดแนวนี้เลย
แต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนเลยเพราะว่าตั้งแต่หน้าอาคารที่เราทำเป็นซี่อากาศมันเข้ามาแล้วไหลเวียนขึ้นไปข้างบนถูกป่ะ
ใช่ ใช่ใช่มัน open
อันนี้ก็ถือว่าใช้ความรู้การเป็นสถาปนิกที่ดึงศักยภาพของธรรมชาติเข้ามา
มัน open ด้วยครับ แต่ว่าอย่างไงก็ได้
จริงๆหลังจากจบสถาปัตย์จุฬากาดไปเรียนต่อที่ไหน
ไปเรียนต่อที่อังกฤษครับโรงเรียนชื่อ AA ครับ
ที่ AA
แต่ว่าคอร์สที่ผมเรียนจะอยู่นอกลอนดอน เป็นคอร์สชื่อ Design and Make ไปอยู่campus อยู่ในป่า แล้วก็มีวัตถุดิบเป็นไม้ แล้วก็คล้ายๆกับตั้งคำถามกับมันว่ามันทำอะไรได้บ้างด้วยวิธีไหน แล้วก็มัน shape ความคิดของเรา as a designer ไปยังไงบ้าง เมื่อเราอยู่ในกระบวนการก่อสร้างจริง
ค่อนข้างแนวปรัชญาหน่อย
ๆประมาณหนึ่งก็เหนื่อยเหมือนกัน
มัน shape ความคิดให้เรามาทำ physicalist ออกมาในมุมไหนอะ
คือเราคิดว่ามันไม่ได้ direct ขนาดนั้นนะ มันไม่ได้ direct ว่าแบบเพราะว่าเราไปเรียนแบบนี้เราเลยกลายเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบเหมือนกับจุดหนึ่งที่เราลากผ่าน แล้วมันก็ค่อยๆ รวบรวมสิ่งที่เราสนใจและเชื่อมาเรื่อยๆ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า แต่ว่าไอ้ Design and Make เนี่ยมันเคลียร์ในมิติหนึ่งที่มันชัดเจนก็คือว่ามันตั้งคำถามกับวิชาชีพเราเองว่าแบบเราอยากจะทำงานในลักษณะที่มันแบบลงลึกไปกับวัสดุลงลึกไปกับวิธีการจัดการกับ material หรือ construction มากๆ ก็เลยสนใจเรื่องนั้น แล้วก็บ้านที่บ้านก็ตั้งแต่คล้ายๆกับบ้านเป็นบ้านช่างนิดนึงอะปู่ก็เป็นช่างเนี่ยทำโรงกลึงพ่อเป็นผู้รับเหมาอะไรคล้ายๆกับมีอยู่ในสายเลือดนิดนึง การ
สมมุติว่าเวลาลูกค้าคนหนึ่งมาจ้าง Physicalist ออกแบบโปรเจกต์เราจะเริ่มต้นด้วยอะไรกระบวนการ
ครับ ครับ แน่นอนก็เริ่มต้นจากการนั่งคุยกันให้ลึกซึ้งว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการทั้งในเชิงฟังก์ชัน เชิงความงาม แล้วก็ความคาดหวังที่มีต่อโปรเจกต์นี้ระยะสั้นระยะยาวมันมีอะไรบ้าง แล้วเราก็มีหน้าที่เหมือนเป็นคนที่เอาของที่เป็นนามธรรมเนี่ยมาทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมา แล้วรูปธรรมก็จะมีหลาย ๆ ทางเลือกที่มันมี character และเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน เสร็จปุ๊บก็พัฒนาสิ่งนี้ไปด้วยกัน ดีไซน์ของเรามันเป็น collaboration กับลูกค้า ส่วนใหญ่เรา treat เป็นแบบนั้น แล้วก็เราใช้ความรู้แล้วก็แบบมุมมองในเชิงดีไซน์ที่เรามีไปจัดการกับ requirement หรือว่าฟังก์ชันหรือว่าความงามในแต่ละโจทย์ที่ไม่เหมือนกัน
แต่ด้วยทุกบริษัทมันจะมี character หรือลายเซ็นตัวเองที่ฝังลงไปในงานของ Physicalist เป็นยังไงอะ
เราไม่อยากมีนะ
จริงเหรอ
แล้วก็คล้ายๆกับเราค่อนข้างพยายาม treat แบบการทำงานเหมือนทำอัลบั้มใหม่ไปเรื่อยๆเราไม่ค่อยอยาก
แสดงว่าทุกครั้งที่เราเห็นสถาปัตยกรรมของ Physicalist อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือลายเซ็นหมายถึงว่านี่คืองานของเราถูก
เอางี้ละกันว่าเราไม่ได้เจตนาที่จะมีหรือไม่มีหรือทำอันนี้ให้ชัดมากๆ หรือทำอันนี้ให้ไม่ชัดมากๆ มันเป็นสิ่งที่ชีวิตเรามันผ่านมา เวลาเราทำอะไรออกมา มันก็หนีไม่พ้นว่ามันออกมาจากพื้นฐานพวกนั้น สมมุติมันเป็นยังไงเราก็ค่อนข้างที่จะแบบให้อันนั้นเป็นจุดตั้งต้น แล้วก็บวกกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในแต่ละโปรเจกต์แต่มันยืนอยู่บนพื้นฐานใกล้ๆกัน คือเราสนใจเรื่องรูปธรรมของข้าวของแล้วก็วัสดุที่มันมาประกอบกัน ว่ามันสามารถจะสร้างสิ่งใหม่เป็นอะไรได้บ้าง เป็น space เป็นการใช้งาน เป็นความงามในมิติไหนได้บ้างที่แตกต่าง
ลองยกตัวอย่างโปรเจกต์ที่อยู่บนโมเดลนั้นสักอันหนึ่งได้ไหม
ต่างกัน <laughs> เอานี้ก็ได้ครับ มีกิฟนี้เป็นบ้านลูกค้าที่จังหวัดชุมแพนานแล้วโปรเจกต์นี้เป็นบ้านที่ลูกๆเนี่ยไปดูแลธุรกิจตามหัวเมืองต่างๆ แล้วก็เสาร์อาทิตย์จะกลับมาอยู่ด้วยกัน ก็คือเป็นบ้านของคนสองคน แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่เป็นบ้านของคน20กว่าคน วิธีการออกแบบก็คือทำไงให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ ไม่รู้สึกว่าโหบ้านมันใหญ่จังเลย
ซึ่งจริงๆที่สเกลใหญ่มากนะ
เต็มไปด้วย
ถ้าเอาตัวคนไปวางนี่มันจะเป็นมดจิ๋วเลยอะ
ใช่เป็นบ้าน 3 ชั้น เราก็ออกแบบให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ชั้นล่างเนี่ยเป็น cozy space แต่ว่าลูกๆที่อยู่ห้องลูกๆที่เสาร์อาทิตย์มาทีเนี่ยอยู่ชั้น 2 รอบๆนี้ให้หมด แล้วก็ชั้น3เนี่ยเป็น party room ซึ่งสามอันเนี้ยมัน connect กันอยู่ด้วย core อันหนึ่งตรงกลางตรงนี้
แต่ทุกคนก็ยังมี private ของตัวเอง
ทะลุจากชั้นบนชั้นล่าง ใช่ใช่ใช่แล้วก็เวลาลูกๆกลับมาเนี่ยก็ connect กับข้างล่าง แต่เวลาคุณพ่อคุณแม่อยู่เนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าบ้านมันใหญ่มาก เพราะว่าแทนที่ไม่ทำบ้าน3ชั้นขึ้นมาเราก็แยกเป็นแบบบ้านชั้นเดียว3อันซ้อนกัน อารมณ์นั้น
เฮ้ย อันนี้จำได้ร้านทันตกรรม
ใช่ครับของคุณหวีเพื่อนเราเอง
คอนเซ็ปต์เป็นยังไงพอเราออกแบบงานที่เป็น commercial
ของทีไทม์เนี่ยโดย site เนี่ยอยู่ริมถนนใหญ่ที่พานกคุณหวีกับคุณเมี่ยงเนี่ยเขามีคอนเซปต์อยู่แล้วว่าเขาอยากให้การมาทำฟันเนี่ยเป็นกิจกรรมที่มันรื่นรมย์ไม่ได้เป็นการมาทำฟัน Typology มันเป็นอาคารพาณิชย์ที่แบบมาซอยๆเป็นห้อง
ถ้า แล้วก็อยู่ห้องขาวๆแหงนหน้ามองไฟ
ใช่ เข้าไปนั่งรู้สึกน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงอันนี้แบบคลี่ตรงนั้นออกมาให้หมดเพราะว่ามีที่หนึ่งไร่แล้วก็สามารถที่จะคลี่ฟังก์ชันเนี่ยแยกกันได้ทำล็อบบี้ใหญ่เกินกว่าปกติ
นี่คือเฉพาะก้อนนี้คือล็อบบี้
เบคอนนี่คือล็อบบี้ ก้อนนี้คือ
ส่วนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เลย
ใช่ครับขนาดเท่ากับห้องทำฟันฝั่งนี้แต่หลังคาปัจจุบันไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วนะปรับไปตาม
เฮ้ยแต่มันเหมือนเราเห็นว่ามันไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ติดกันมันเหมือนถูกผ่าออก
อันนี้ตอนแรกปัจจุบันติดกัน
เอาไปจะติดกัน
ใช่อันนี้ scheme แรกเลยแต่ว่าไอ้โค้งเนี่ยอยู่เสมอมาเพราะว่าพอเรา create ไอ้พื้นที่ตรงกลางที่มันเป็นความรื่นรมของ space คืออยู่เข้ามาแล้วเหมือนแบบนั่งอยู่ในสวนใหญ่ๆคือมันพลิกกิจกรรมการทำฟันไปเลยเข้ามาแล้วก็แบบนั่งสบายๆมีแบบสนามเด็กเล่นใหญ่ๆจากเดิมเด็กๆกลัวการทำฟันอยู่มาพบคุณหมอเตียงก็เขาซื้อเป็นแบบเตียงไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยสนุกดีครับ
ผลลัพธ์ที่ออกมาจากปากของลูกค้าเป็นยังไง
ดีมากเลยเรียกว่า business ของลูกค้าไปได้ดีเพราะว่ามัน flip ความรู้สึกของการไปทำฟันให้เป็นอีกแบบหนึ่ง
มีที่เป็นร้านอาหารบ้างไหม
ครับ มีอันนี้นี่อันนี้เป็นร้านอาหารใช่
อันนี้ให้ทุกคนได้เห็นว่าเวลาสถาปนิกบางทีเขาจะคิดสถาปัตยกรรมหรืออาคารขึ้นมาบางทีมันไม่ได้เริ่มจากกระดาษเนาะ
ครับ ครับ
มันอาจจะเริ่มมาจากการตัดโมเดลอะไรแบบนี้
<laughs> ประกอบกันใช่อันนี้ก็เป็นร้านอาหารที่ชุมพรลูกค้าอยากจะทำ3ร้านมีร้านคาเฟ่ and เบเกอรี่มีร้านอาหารฝรั่งแล้วก็ร้านอิซากายะญี่ปุ่นแล้วใส่เขาเป็นสายยาวๆอยู่กลางเมืองเลยเวลาแบบมองจากด้านนึงจะเห็นไปยาวๆอย่างเงี้ยเราก็เลยแยกไอ้3ร้านนี้ออกจากกันด้วย operation เสร็จปุ๊บร้านที่3อันนี้มันแตกต่างกันในเชิง space คือเบเกอรี่เนี่ยเป็น glass house สูง2ชั้นของร้านอาหารฝรั่งเนี่ยเป็น dining hall แบบ space โอโถงโล่งๆเข้าไปในแบบ dining hall แบบตะวันตกเงี้ยส่วนอิซากายะเนี่ยเป็น space ญี่ปุ่นแบบ cozy cozy เล็กๆฟอร์มมันก็เลยออกมาเป็นแบบใหญ่กลางเล็กเนี่ยเวลาเราดูตอนนี้2อันนี้รอสร้างอยู่สร้างอันนี้ไปแล้วอันเดียว
ซึ่งนี้สร้างแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
นี่คือออฟฟิศด้านบนทำไมถึงเลือกทำเป็นฝ้าเนี้ยแบบนี้ในเมื่อที่อื่นมันกลับยังเป็นวัสดุแบบเดิมๆอยู่
คือเนี้ยมัน complement ซึ่งกันและกันมันทำให้พอฝ้ามันเนียบกริบปุ๊บองค์ประกอบที่มันเป็นของที่เป็นตามธรรมชาติมันก็จะปรากฏตัวขึ้นมาถ้าทุกอย่างมันเหมือนกันไปหมดมันก็จะไม่มีอะไรเด่นออกมาในขณะเดียวกันไอ้ฝ้าที่มันเกิดขึ้นใหม่ที่มันเนียบๆเป็นสีขาวเนี่ยมันก็สร้างคุณลักษณะของไอ้ space ตรงเนี้ยที่มันมีลักษณะเป็น hall ขึ้นมาเหมือนกับทุกคนนั่งอยู่ในออฟฟิศเดียวกันอยู่ใน hall เดียวกัน แล้วก็ออฟฟิศผมมี concept ว่าทุกคนนั่งโต๊ะเดียวกันคือเอาโต๊ะมาต่อกัน
ไม่ได้มีแยกห้องส่วนตัวมีเจ้านายโต๊ะใหญ่กว่า
ไม่ได้มี เจ้านายนั่ง หัวโต๊ะแค่นั้นเองนอกนั้นก็นั่งด้วยกันสามารถที่จะพูดคุยกันได้ตลอดเวลาแล้วดีไซน์มันก็บางทีมันก็เกิดขึ้นในกิจกรรมพวกนี้แหละ
พอมันมีหลายรูปแบบฟังก์ชันอยู่ในอาคารอาคารเดียวมันเกื้อกูลกันยังไงบ้างอะ
ผมคิดว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ตั้งใจให้มันโอ้โหเดี๋ยวอันนี้จะเกื้อกูลอันนั้นอันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าคล้ายๆกับมันเป็นการเกื้อกูลกันในเชิงการอยู่ร่วมกันของมนุษย์มากกว่าอย่างพนักงานของเราเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้มีสถานที่ที่แบบ hang out นี้ลงไปแบบบางคนมีรายได้พิเศษอย่างผมกับแฟนก็ มีพื้นที่ที่เราสามารถที่จะ expand ไอ้กิจการหรือว่ากิจกรรมต่างๆออกไปในหลาย ๆ รูปแบบได้อย่างนั้นมากกว่า แต่ว่าทั้งหมดนี้มันอยู่บนพื้นฐานของการที่ในที่สุดเนี่ยบ้านเราเองเนี่ยมันมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้คือมันเป็น ultimate goal คือไอ้พวกนี้มันก็เป็นของระหว่างทางนั่นแหละแต่ว่าการได้ renovate อันนี้กลับมาให้เรียบร้อย เป็นแบบ goal ที่ตั้งกับครอบครัวไว้ว่าสำคัญที่สุดอยากจะทำให้สำเร็จ
ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่ายังอยู่ในกระบวนการนั้นอยู่ตลอดเวลา
ใช่ มันเหมือนเราแต่งบ้านเราอ่ะ มันก็เหมือนเราเฮ้ยอยากจะปรับมุมนั้นมุมนี้ไปเรื่อยๆ
เขายังมีบางพื้นที่ที่มันยังไม่ได้ถูกรับการดูแลใช่ไหม
ใช่ใช่พอเป็นบ้านเราแล้วมันก็ไม่ได้แบบเสร็จแล้วนะส่งมอบ เราก็เอ้ยตรงนี้เราเห็นว่าเป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนั้นไป อย่างตอนที่ทำออฟฟิศเสร็จเนี่ยตอนแรกที่เราทำคือทำออฟฟิศอย่างเดียวนะ phase แรกมีแต่ออฟฟิศเลย วันที่ออฟฟิศเสร็จเข้ามาทำงานเนี่ยข้างล่างยังไม่มีอะไรเลย เป็นเสาอย่างเดียว
เก่าๆเลยอ่ะ
เป็นเสาที่ทำเสร็จแล้วอะของเต็มเลย คุยกันกับแฟนว่าเฮ้ยถ้างั้นน่ะเราทำร้านนี้ไหมที่แฟนผมก็อยากทำอยู่แล้วอะก็เลยค่อยๆ shape ไปตัว Vanich House เนี่ยต่อมา ตอนแรกใน master plan ก็ค่อยๆทยอยทยอยคิด ค่อยๆทำไปอย่างห้องโรงแรมก็ตามมาทีหลัง
มีโรงแรมด้วย
ใช่ครับมีโรงแรมหนึ่งห้อง
แต่ก็คือเราไม่สามารถจองผ่านพวก Booking อะไรได้ก็คือต้อง
จองได้ครับ Airbnb จองได้เลย
อ๋อ Airbnb ชื่อว่า
หรือว่าจองตรงก็ได้ชื่อ Vanich House Mechanics Room บริเวณตรงนั้นเนี่ยแต่ก่อนเป็นห้องพักคนงาน เราก็จัด space ใหม่แล้วก็ทำเป็นห้องพัก แต่ว่าตั้งชื่อมันว่าตรงนั้นเคยเป็นห้องพักคนงานก็เลยยังตั้งชื่อว่า Mechanics Room อยู่ครับ
โอเคก็ถ้าใครดูคลิปนี้สนใจก็เดี๋ยวแปะลิงก์ของ Airbnb ไว้ให้
เรียนเชิญครับมาพักได้เลย
ส่วนร้านข้างล่างเรียกว่า
Vanich House ครับ
Vanich House เลย
ใช่ครับ Vanich House เลย
แต่ไม่ได้มีแต่กาแฟนี่มันเหมือนมีชาเป็นพระเอกด้วย
ใช่เลย เมนูหลักเนี่ยคือชาสกัดเย็นก็จะมี 3 ตัว มีชาดำส้มจี๊ดมีชาอูหลงหอมหมื่นลี้มีชาเขียวกินดอกไม้ แล้วจาก 3 ตัวนี้ก็เอาไป mix กลายเป็นอะไรสนุกๆต่อไป แล้วก็เมนูก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีเบเกอรี่ มีเค้ก มีขนมปังอะไรเงี้ย มีเรื่อยๆ
พอจากการออกแบบลูกค้าด้วยกระดาษมาเป็น service ลูกค้าด้วยสินอาหารรู้สึกยังไงบ้าง
เปิดแอร์ไหมไร จริงๆ เหมือนกันนะ เราว่ามันคือการบริการเหมือนกัน ที่ข้างล่างเขาทำอ่ะเขาก็ make sure ว่า quality ของสิ่งที่ทำเนี่ยมันอยู่ในมาตรฐานที่ดีมากๆ ในขณะเดียวกันก็สิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็มี character บางอย่างที่เราเชื่อว่ามันเป็นเอกลักษณ์ที่เราทำแล้วมันก็มีเมนูหรือว่า space ที่มันเฉพาะตัวของเรา ผมว่าคล้ายๆกัน เราทำงานออกแบบก็ make sure ว่ามาตรฐานของสิ่งที่เราทำให้มันดีมากๆ แล้วมันก็มีกลิ่นบางอย่าง มีเอกลักษณ์บางอย่างที่มันเป็นของที่เราเป็นคนทำซึ่งมันก็แล้วแต่เหตุและปัจจัยของแต่ละงาน หรือว่าเหตุและปัจจัยของแต่ละเมนูแต่ละ space แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งนั้นปรากฏอยู่ ซึ่งในเชิงการทำงานเองอะ mentality มันก็เหมือนกัน
เพิ่งเห็นว่าพอขึ้นมาแล้วไอ้กระจกที่เราบอกว่าเราเป็นอีก layer หนึ่งมันยังมองเห็นไอ้ facade มันเหมือนเป็นแค่
ใช่
skin เฉยๆอ่ะ
ใช่เลย ตรงเนี้ยที่จากข้างล่างขึ้นมา
ซึ่งมันก็เลยได้แสงธรรมชาติเข้ามาแบบไม่ได้แรงมาก
ใช่เลยครับใช่เลย
เฮ้ยอันนี้ทุกคนเป็นไอเดียดีนะจะเห็นว่าจริงๆแสงธรรมชาติมันเข้ามาจากหลังคาที่เป็น
ทะลุลงมา
skylight ตรงนี้แต่ไม่ได้ปะทะโดยตรง
ใช่ ใช่ใช่
จะบอกทุกคนว่าจริงๆคำว่า ดีไซน์อ่ะมันไม่ได้หมายความว่าต้องแพงเสมอไป ถ้าเรารู้จักวิธีการเลือกใช้วัสดุ รู้จักวิธีการออกแบบ มันก็สามารถทำให้ดูดีได้ใน
ใช่
budget ที่จำกัด
Luxury of space เนี่ยเป็นเรื่องของ space Luxury of material แน่นอนมันมี material ที่ราคาถูกราคาแพงสมมติเราทำร้านอาหารที่เน้นลูกค้า Luxury หน่อยแน่นอนวัสดุมันก็ต้องตามไปด้วย แต่ว่า Luxury ในเชิง space เนี่ยผมว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน คือเราอาศัยองค์ประกอบต่างๆเนี่ย create ความที่ space มันพิเศษขึ้นมาได้ โดยที่การพึ่งพาวัสดุที่ราคาแพงเนี่ยเป็นคนละประเด็นกัน
อย่างตัวอย่าง Vanich House ก็ไม่ได้ใช้วัสดุที่มันแพงเป็นวัสดุที่คนทั่วไปเอามาใช้ในการก่อสร้างอยู่แล้ว
ครับใช่ใช่
แต่เราแค่รู้จักกระบวนการการจัดวางนั่งร้านไม้
<laughs> นี่ ไม้ช่าง
นี่คือนั่งร้านไม้ช่าง
<laughs> อันนี้เอามากั้นไม่ให้คนเดินเข้าไปเฉยๆแต่ว่ากลายเป็นโต๊ะ
มาเป็น แต่มันกลายเป็นโต๊ะที่คนมานั่งทำงาน
กลายเป็นโต๊ะขำๆได้ใช่แล้วตรงนี้มัน
ถูกป่ะ
open to sky มี space ของมันมีรูปแบบของ
ซึ่งจริงๆเรื่องเหล่านี้ต่อให้ไม่ได้เป็นสถาปนิกหรือดีไซเนอร์แต่ถ้าคนทั่วไปโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจเรียนรู้เรื่องหลักการออกแบบเรียนรู้เรื่องหลักการดีไซน์บ้างมันก็จะทำให้ร้านของเรามันอาจจะมี character บางอย่างที่มันมีความพิเศษ
เป็นไปได้ใช่ครับ
ถูกไหมก็ฝากไว้ด้วยใครที่อยากจะใช้บริการ Physicalist ออกแบบบ้านออกแบบร้านออกแบบอะไรก็ได้ที่เป็นสถาปัตยกรรม
ครับ และ interior ครับ
และ Interior Design
ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ติดต่อได้เลยนี่คือสถาปนิกมาจากโรงเรียนระดับโลกแล้วก็ได้รางวัลระดับประเทศเยอะมากครับเป็นเพื่อนตั้งแต่มัธยมต้องเชียร์หน่อย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับต่อครับ
เฮ้ย thank you.